6 ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตะเนมิคทาเย ตรัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปชุชชนิโก อนาริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโยโค ทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิติ สุขา อาปิเยหิสัพโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนะรภติตามปิทุกขังสักขิเตนะปานจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัญญายังตัณหาโปโนภ วิกานันทิราคสหคตาตรตรา ตตราตรตราภินันทินีเสยยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคานิโรโธจาโคปานิ ปฏินิสักโค มุตติอนาระโยอิโท อิทังโขปานาภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอาทังขิโกมะโค เสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโข ปณิทังทุกขะอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพ อานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโก อุทปาทิกังตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ อานันุสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อานันุสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปณิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพ อานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปณิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเวปุเพ อานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอโลโคอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปณิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังชันสัจจิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพ อานันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัน ภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพ อนันุสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทังอโหสิเนวตาวานังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมะเกสัสสมณพราหมณิยาปชายสเทวานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตัง ทวาทสาการังยสาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอโหสิ อทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรหมะเก สัสสมณพราหมณิยาปชายสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิ อกุปะเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิฐานิปุนาภโวติ อิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังภวิอภินันทุงอามัสมินจะปนะเวยากรณัสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกทัญญสวิรชัง วีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิ ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปนเนมิขทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมเนนวาพระหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสุทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมายกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิขทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวา พรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะขเนนะเตนะมุหุเตนะยาวพรหมะโลกสันโธอภุคันฉิ หยันตาสสหสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิ สัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเท วานุภาวังอัทโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวาตโพโกนทัญโย อัญญาสิวาตโพโกทัญโยหิ อิติหิทังอายัสมโตโกทัญญสะอายันโกนทัญโยเตวนามังอโหสีติ บทที่ 7 ถึง 11 สวด 3 จบ 7 พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. 8 ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. 9 สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. 10 จินดามณีปิยังมันตัง Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabotanca mahārājā tvaṃ maṃ posatu no dīpaṃ. Kāle devo supposeti kiñci devo ye sakko pajaṃ tasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me siddhilābhaṃ janānaye maṇi cindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. 11 Sakkatvā. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te.
รอบที่สอง 7 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ 8 ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ 9 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ 10 จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโกนัง อุปสัมติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโว เยสโกปะชังทัสมิง กินเนวาทตาปิยังกันตัง สาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทนังสเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ 11 สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสพเพทุขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหุปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกตวาสังขารัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยัง อาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสเพโรคาวูปัสเมนตุเต รอบที่ 3 7 พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. 8 ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. 9 สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. 10 จินดามณีปิยังมันตัง Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabotanca mahārājā tvaṃ maṃ posatu no dīpaṃ. Kāle devo supposeti kiñci devo ye sako pajaṃ tasmiṃ kiññe vā datā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me siddhilābhaṃ janānaye. Maṇi cindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. 11 Sakkatvā. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te.